ยังมีเวลาค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จะมารีวิวเรื่องการ เกล้าผมค่ะ มัดผมค่ะ เนี่ยเวลาใช้แชมพูที่เราทำอะมะกรูดนะคะ น้ำยา ผมจะลื่นค่ะ แล้วก็นี่คือผ้ามัดผมของเรานะคะเพื่อนๆ เราก็จะหา เศษผ้าเศษอะไร มาผูกไว้ตรงที่เราจะรัดผมนะคะ ถ้าเราไม่มีอะไร ได้อะไรมัดไว้นะคะ เขาจะไม่อยู่ค่ะ เขาจะลื่นค่ะ เพราะผมเรามันลื่น ต้องหาผ้า หาอะไรมามัดไว้ มันจะได้ยึดผม มันไม่ลื่น ลื่น <laughs> สมัยก่อนนะคะ คนเฒ่าคนแก่ที่เขาชอบแต่งตัวค่ะ เขาจะเกล้าผม แล้วมวยเขา จะใหญ่ เวลาเขาแปรงผมออกเนี่ยค่ะ แล้วเขาก็จะเก็บ ผมที่ร่วงไว้ เวลาเขามีงานมีอะไร เวลาเขาเกล้าผมมวย เขาก็จะเอาผมจริงนะคะ ใส่ เกล้าก่อน แล้วก็เอาใส่ไว้ตรงกลาง นี่เราก็ได้เก็บไว้ได้ตั้งเยอะละ แต่เราไม่แต่งตัวแบบนั้นหรอกค่ะ <laughs> เราเก็บไว้เฉยๆค่ะ เพราะว่าโอ้โห อายุมาก คนแก่นะคะ ผมร่วงค่ะ เหมือนยายแล้วเมื่อก่อนอะไป ตรงไหนก็เห็นแต่ผมยาย นี่เราก็เก็บไว้ได้เยอะแล้วนะคะเนี่ย แปรงทุกครั้งก็เก็บค่ะ นี่ค่ะ นี่ถ้าใส่ ถ้าเกล้ามวยก็ได้ตั้งเยอะแล้วค่ะเนี่ย <laughs> เนี่ยค่ะ ผมงอก <laughs> ผมร่วง อุ้ย เดี๋ยวต้องแกะนี่ออก สาธิตการ หวีผมเกล้าผมยังไม่เสร็จนะคะ เวลาใช้แชมพูนี่ จะไม่มีการ คัน หนังศีรษะอะไรเลยค่ะ คลิปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ที่เราต้มน้ำยามะกรูดค่ะ ก็จะมีส้มป่อย ใส่เกลือไป3ช้อนแต่เราต้องแช่น้ำด่างไว้ก่อนนะคะ ขี้เถ้าอะค่ะ แช่เขาไว้หลายๆคืน แช่ไว้แล้วก็ใส่เกลือไป3ช้อน ก็จะมีดอกคำฝอย อะไรที่หอมๆมาใส่ไปได้ค่ะ แล้วก็มะกรูดก็เผา ย่างเขาค่ะ ย่างไงก็ได้ ส้มป่อยก็ จี่ให้เขาแตกกลิ่นค่ะ หอมค่ะ นี่นะคะเราก็ทำแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เราต้องยกมาข้างหน้าหน่อยไม่งั้น ผมข้างหน้านี่ก็ จะไม่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ เราก็ไม่รู้ว่าเป็นไงนะ ไม่เคยดูกระจกเลยค่ะ ไม่เคยเข้าไปดูกระจกเลยก็ มีแต่มัด รวบไว้เคยมือ <laughs> เสร็จแล้วค่ะ <laughs> สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ เราก็ทำไว้หลายอันค่ะที่ผูกผมเรา มีอยู่ทั่ว เพราะว่าบางทีเราก็หาไม่เจอ <laughs> คนแก่ หาโน่นหานี่ นี่ค่ะทุกครั้งก็จะเก็บไว้ เพื่อนๆผู้หญิงที่ถ้าแปรงผม เสียหรือว่ามันเกไปเกมาเนี่ยต้องเปลี่ยนใหม่นะคะ จะทำให้ผมคุณขาด จะทำให้ผมขาดผมไม่สวย สำหรับคนแก่ก็ไม่เน้น แต่สำหรับสาวๆนี่ผมจะขาดค่ะ ลูกก็มีแต่ลูกผู้ชาย หลานก็มีหลานผู้หญิง หลานคนแรกของเชฟอาทิตย์อะค่ะเป็นผู้หญิง อยู่เบลเยียมค่ะ เคยมาหาย่าตอนอายุ7 ขวบ ก็ไม่มาอีกเลย ไว้รอให้ย่าถูกรางวัลที่1ก่อนนะ นะ คาโรลีนน้องแก้ว <laughs> โอเคค่ะหลานสาวสวยค่ะคาโรลินสวยเหมือนย่าเลยค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ